กลุ่มเลขทั้ง 3 กลุ่มนี้นะคะ มีความหมายแบบไหนอย่างไร กลุ่มเลขทั้ง 3 กลุ่มนี้นะคะ จะมีความหมายที่ค่อนข้างคล้ายกันมากค่ะ จะโดดเด่นในเรื่องของสติปัญญาสมาธิดีนะคะ ศึกษาอะไรก็เรียนรู้ได้ดี เก่งทั้งภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัติ เก่งทั้งบุญทั้งบู๊ มีความใจกล้าค่ะ กล้าแสดงออก กล้าเสี่ยงนะคะ มีความเข้มแข็ง เป็นคนที่นิ่งๆ สงบภูมิฐาน มีบารมี มีความเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำนะคะ มีลูกน้องยำเกรง มีลูกน้องให้ความเคารพค่ะ ภายนอกมักจะดูนิ่งๆนะคะ แต่ว่าภายในแข็งแกร่งค่ะ หมายเลขนี้มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ เป็นตัวของตัวเอง รักความก้าวหน้า ชอบพัฒนาตนเองค่ะ มักมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์เมตตานะคะ มีโอกาสเติบโตในหน้าที่การงานค่ะ มีสัมมาคารวะต่อผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เข้ากับคนได้ดี เข้ากับคนได้ทุกระดับ มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูงค่ะ กล้าแสดงออก กล้าออกคำสั่งไม่เกรงกลัวใครค่ะ มีความมั่นใจในการพูดเพื่อแสดงจุดยืนที่ชัดเจนนะคะ เป็นคนตรงไปตรงมาค่ะ มีหลักมีเหตุผลน่าเชื่อถือ เป็นคนที่รู้จักวางแผนค่ะ ทันโลกนะคะ ปฏิภาณไหวพริบดีค่ะ มักมีความรุ่งเรืองดี มีสมาธิดีแน่วแน่ จิตหนักแน่นมั่นคงค่ะ เครดิตน่าเชื่อถือนะคะ ทำงานได้ทุกประเภทนะคะ เพราะว่าสติปัญญาดีค่ะ เก่งหลายทางนะคะ ทั้งภาคทฤษฎี ภาคปฏิบัติ แล้วก็ภาคของความเป็นผู้นำได้ดีค่ะ ความแตกต่างของแต่ละกลุ่มนะคะ กลุ่มที่ 1 จะเด่นเป็นพิเศษในเรื่องของการที่มีผู้หลักผู้ใหญ่รักและเมตตาอุปถัมภ์ส่งเสริมนะคะ คบกับคนที่อายุมากกว่าจะดี เข้ากับคนง่าย มีมิตรได้ง่ายค่ะ มีคนอยากคบค้าสมาคมมากนะคะ มีโอกาสก้าวหน้าในสายงานได้ดี มีโอกาสเติบโตได้สูงค่ะกลุ่มที่2นะคะ จะโดดเด่นในเรื่องของการชอบศึกษาหาความรู้ค่ะ สามารถศึกษาได้ทุกเรื่องทุกศาสตร์วิชา เก่งทั้งทางโลกทางธรรม สามารถถ่ายทอดความรู้ได้ดีนะคะ มีความรู้ มีภูมิรู้มาก ฉลาดล้ำลึกค่ะ วาจาน่าเชื่อถือมาก ถ่ายทอดวิชาความรู้ได้ดีค่ะ เก่งทั้งทางเรื่องของเทคโนโลยีทันสมัยนะคะ แล้วก็สนใจในเรื่องของศาสตร์อารยธรรมโบราณไปพร้อมๆกันค่ะกลุ่มที่3นะคะ จะโดดเด่นในเรื่องของการที่มีสมาธิสูงค่ะ ใจเย็นรอได้ รอบคอบใจบุญมีแบบแผนนะคะ เป็นนักอนุรักษ์นิยม มีเหตุมีผล มีสมาธิจดจ่อในสิ่งที่ตนเองสนใจได้นานมากๆค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเชื่ออะไรแล้วเนี่ยก็มักจะปักใจอยู่กับสิ่งนั้นได้นานๆ สามารถทำสิ่งนั้นได้นาน เป็นคนที่ค่อนข้างมีศรัทธาแล้วสั่นคลอนได้ค่อนข้างยากค่ะ